ที่อยู่ในจิตนั่นแหละ อย่างที่พระองค์ทรงตรัสไว้ ครับมีทั้งปฏิฆสัญญานานาตสัญญาอาหังการวมังการราคานุสัยมานานุสัย ความตื่นเต้นความประมาทความกลัวความอยากตัณหาที่คอยกระซิบราคานุสัยมานานุสัยราคะโทสะโมหะนั้น แม้ผูกโปด ตีเสมอลบหลู่คุณท่าน คือรวมทำมาแล้วสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแหละ แนกไขความตนีความมายาโอ้อวด นะอุปกิเลสที่ผม
เจ้าค่ะ
โอ้ดื้อแข็งดีถือตัว พวกนี้เป็นอันตรายหมดแล้วก็ องค์ธรรมตั้งแต่วิชาที่หนึ่งจนถึง
<chuckles>
วิชาที่สี่
เจ้าค่ะ
อันนั้นก็เป็นสภาวะหมดเลยนะ เป็นสภาวะของอกุศลหมด ใช่ไหม มีกุศลก็เพียง เรื่องของวิจารณ์เท่านั้น นะแต่ว่าโดยที่เป็นอนุศาสนีปัญหาที่ไปจัดการนิวรณ์ห้าก็เป็นอกุศล
ที่เป็นอนุสาสนี
แต่ถ้าไม่มีนิวรณ์ห้าเรา ก็ไม่สามารถเข้าถึงธรรมได้ไง
เจ้าค่ะ
ไม่มีวิตกเราก็ไม่รู้รู้แค่องค์วิตกก็ไม่ได้ไม่มีปิติเราก็ไม่รู้
ไม่มีสุขก็ไม่รู้
ใช่ไหม ไม่รู้ ไม่มี ไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้ว่าทุกข์กับทุกข์เราจะไปอุเบกขาไม่ได้เพราะทั้งหมดที่ทำทั้งหมดก็คือเดินทางเข้าสู่อุเบกขากันหมด นั่นนี่ก็คืออันตรายนั่นแหละที่มองไม่เห็น นะเป็นอันตรายที่มองไม่เห็น การมัวเมาความประมาทต่างๆนะครับเป็นการที่เรียกว่าอันตรายปกปิด ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของกายเนี่ย เรื่องของกาย ก็เป็นอีกอย่าง กาย เพราะฉะนั้นเรื่องของกายที่มีอยู่ ก็คือมันสามารถปรากฏชัดถ้าอันตรายอย่างที่องค์ทรงตรัส อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองกล่าวไปแล้ว อันตรายตามที่องค์ทรงตรัสนี่ก็เรื่องของกายหมดเลย กายวจี นะครับ ก็เรื่องอะไร อันตรายที่ไปเจอสัตว์ทั้งหลายแหละสัตว์พิษสัตว์ไม่พิษก็แล้วแต่
อืม อืม
เป็นเสือช้างม้าวัวควายแมงป่อง คนชั่วโจรต่างๆนะการกระทำความไม่ดีทั้งหลายแหละ ก็เป็นโรคต่างๆมันก็คือกรรมที่ผมย่อไว้ แต่ว่า ในพระสูตรพระองค์ก็จะมีแยกเรื่องของความเป็นอันตราย อะไรทางโลกตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมลมคุณรวมทั้งหมดเลยในโลกในท้องในไอคือหอบ จุกเสียดแน่นท้องโรคฝีดาษโรคคุตราช โรคบ้าบออะไรก็แล้วแต่ อาจจะอาเจียนทางเลือด หรือเป็นเบาหวานเป็นมะเร็ง ริดสีดวงพวกนี้ผู้พองต่างๆไม่ว่าจะป่วยด้วยอะไรเจ็บด้วยอะไร มีอาการด้วยอะไรมันก็เป็นวิบากกรรมโดยรวม ผิวในเรื่องของปัสสาวะอุจจาระ ก็คือชีวิตประจำวันที่เราอยู่กับกายนี่แหละที่เป็นกรรมเก่าพวกตัดง่ายๆสั้นๆพวกนี้ก็เป็นอันตรายที่มัน ปรากฏให้เห็น เป็นเรื่องของกายสังขาร เป็นเรื่องของธาตุ ใช่ไหมเป็นเรื่องของวจีที่อยู่ด้วยกัน เกิดปุ๊บก็ต้องบ่นต้องโอ๊ยร้อนโอ้เมื่อไหร่จะตายสักทีน่าเบื่อ ปวดอยู่นั่นแหละโอ้ไปหาหมอรักษาฟันตั้งนานไม่หาย เดี๋ยวก็เจ็บอีกแล้ว วาก็ปวดหลังล้มไปจะเป็นลมเป็นเรื่องของกายเป็นอันตรายที่ซ่อนเลย ดังนั้นความอันตรายตรงนี้ก็มีอยู่เป็นอันตรายที่ ไม่ได้ปกปิดกับปก นะ
เจ้าค่ะ
ที่มีการปรากฏให้เห็น ก็คือทางกาย ทางวจี ส่วนที่ปกปิดก็คือสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือเรื่องของข้างในนั่นแหละในจิต แต่รวมแล้วทั้งหมดพวกนี้ใช้เรียกง่ายๆกรรมเก่า กายนี้เป็นกรรมเก่าเพราะนั้นเราจึงไม่สามารถออกจากหลักนี้ได้เลยนะ หลักที่บางตรงวางไว้ในพระไตรปิฎกนี่แหละ เพราะนั้นหลักนี้จะถูกทำลายได้เรื่องของกรรมเก่าจะถูกชำระได้ก็ด้วย สภาวะ ที่เข้ามาเดินมรรคปฏิบัติธรรม ใช่ไหม ตามองค์โพธิปัจจยธรรมนั่นแหละ ไม่ใช่เดินมรรคแปดองค์เดียวแล้วจบ
เจ้าค่ะ
พ้นอันตรายไม่ใช่ อย่าไปเข้าใจผิดไม่ได้เลย นี่ก็คือองค์โพธิปัจจยธรรม ก็คือสติปัฏฐานสี่ธรรมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้า โพชฌงค์เจ็ด แล้วก็อริยมรรคแปด เห็นไหมเพราะนั้นต้องครบขบวนการ เพื่ออะไรเพื่อให้เสื่อม ไม่ได้ให้มรรควิธีเสื่อมให้อันตรายเสื่อม เห็นไหมอันตรายเสื่อม เสื่อมทรุดลงทรุดลงทรุดลงเสื่อมและอันตรธานหายไปด้วยอะไรกุศลเพราะสิ่งเหล่านี้คือกุศล สิ่งที่กล่าวมาคือกุศล ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นที่เป็นอกุศล ก็คือสิ่งที่เป็นอันตราย ทางร่างกายวาจาจิตนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์ก็ปฏิบัติธรรมก็รู้กันอยู่แล้ว นะครับไม่มีอะไรยิ่งกว่า เพราะฉะนั้น พวกจัดการที่จะอยู่กับ ครูบาอาจารย์ถึงเป็นเรื่องของอันเตเวสิกซึ่งมีความลำบากมากกว่าที่จะไม่อยู่ครูบาอาจารย์เพราะอะไรเพราะครูบาอาจารย์เคี่ยวเข็ญ ไม่ทอดทิ้งธุระเฆี่ยนแล้วขนาบแล้วแทงแล้ว ใช่ไหม พูดว่าเสียหายก็อดทน บากบั่นจนกระทั่ง บรรลุ จนกระทั่งเข้าธรรมพระองค์ ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นธรรมลามกหรือธรรมที่มัน
เจ้าค่ะ
ซาบซ่าไปในอารมณ์จิต เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็น้ำตาร่วง เดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ชื่นใจเดี๋ยวก็ซาบซ่านไปอยู่อย่างนี้ นี่ก็เป็นเรื่องของ ครูบาอาจารย์ที่มีเทคนิคการให้ธรรม นะเดี๋ยวก็ทำให้ท่านอาจารย์แต่ละพงน้ำตาร่วงร้องไห้ ตึกก็อื้น เสียใจ นะเดี๋ยวก็ดีใจอยู่อย่างนี้แหละ นะนี่ก็คือการอยู่ร่วมกับ อันเตวาสิก
อันเตวาสิก
นะอันเตวาสิกนั่นก็คือการอยู่ร่วมการอยู่ร่วมไม่ได้มาอยู่หลับนอน ไม่ได้มาอยู่ที่เดียวกันนะด้วยการ ได้รับธรรมทางไกลโดยการโทรศัพท์คุยกันก็ได้เหมือนกับท่านอาจารย์ ได้สนทนาธรรมกับเราขนาดนี้ ก็ถือว่าได้ร่วมกันอยู่ร่วมกัน เพราะอะไรเพราะได้ทำพระองค์บรรลุธรรมพระองค์จะเรียกว่าไม่ได้อยู่ร่วมกันได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะอยู่ร่วมกันเจ้าค่ะ
นะ อยู่คนละทิศคนละทางแต่ก็อยู่ร่วมกันในธรรมพระองค์ ในกุศลธรรมในอกุศลธรรมในเรื่องของกิเลสตัณหาทั้งหลายแหล่
กับสาธุ
ทั้งเรื่องของกุศลอกุศล นี่มันก็เป็นการอยู่ร่วมกันเห็นไหมมีความระลึกถึงกันมีกับ ที่จะไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันได้บางครั้งบางขณะ ก็เป็นธรรมที่มี ความประจักษ์เป็นธรรมขององค์ที่ประจักษ์ ไม่ใช่ว่าจะต้องให้คนอื่นมาชี้แนะให้คนอื่นมาสอนนี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ฐานะ ดังนั้นธรรมพระองค์จึงไม่ใช่การฟังตามๆกันมาไม่ใช่การเชื่อ สืบต่อกันมาใช่ไหมไม่ใช่โดยการอ้างตำราเพราะใช้อริยสัจจะไปอ้างตำราไม่ได้ ใช่ไหมเมื่อมีอริยสัจที่พระองค์ทรงบัญญัติแล้วอันนั้นแหละ คือสิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติ เห็นไหมพระองค์ทรงบัญญัติไม่ได้อ้างตำราของคนอื่นที่เขาเขียนมา ใช่ไหมหรือว่าคาดคะเนนึกเอา หรือตึกเอาไม่ใช่การตึกแบบพระองค์ ต้องมีวิตกวิจารณ์ นะเป็นการตึกแบบพระองค์ไม่ได้เป็นตึกตามอาการ หรือว่าเป็นความเห็นชอบหรือเป็นทิฏฐิของครูบาอาจารย์หรือของตัวเองที่สอนแล้วก็ชี้ให้คนนู้นบรรลุคนนี้บรรลุเห็นไหมเป็นทิฏฐิผิด เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพระองค์จึงใช้คำว่า สักขิธรรมชื่อว่าอันตราย จบพอแล้ว